วันนี้สั่งของกับ TikTok ครั้งแรก
น้องน่าสงสารมาก
บริการรวดเร็วนะคะ
เกิดการเกิดอะไรขึ้นที่
เจ้าหน้าที่มาส่งไว
ช่วงรอน
ไม่เคย ไม่เคยสั่งเลย
เนี่ยได้นำใส่ถุงดำแล้วก็
บริการแบบกด กดลิงก์เข้าไปสั่งของ ใส่แค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เก็บเงินปลายทาง ไม่ยุ่งยากเลย
ใส่ขณะงานศพด้วย
แล้วก็ดูใน TikTok ว่า เอ่อ ขั้นตอนมันอยู่ตรงไหนแล้ว อ่า ที่ร้านแพ็คของหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสั่งประมาณสามวัน แล้วก็ขนส่งก็มาส่ง
ตำรวจบอกว่าเกิดเหตุ
ก็เป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ใน TikTok เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าสั่งของชิ้นเล็กเนี่ย ไม่ถึง
ที่เกิดเหตุ
ไม่ถึง
ดื่มชาด้วย
เอ่อ แบบสามสิบห้าบาทเนี่ยมันเหมือนอันเนี้ย อันนี้คือสั่งแค่สามสิบห้าบาทแต่กล่องมันใหญ่นะคะ มันก็จะมาส่งแบบ เออ ก็ไม่คิด ไม่ ไม่บวกเพิ่ม ถ้าพัสดุมัน มัน มันใหญ่มีน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่พัสดุอันเล็ก ถ้าเป็นอันเล็กแบบว่าถ้าเกิดสั่งสามสิบห้าบาทแล้วเป็นแบบเหมือนเราสั่งถุงพลาสติกเนี่ย มันก็คือต้อง ต้องซื้ออะไรก็ซื้ออะไรก็ได้ค่ะให้ครบร้อยห้าสิบ แต่เนี้ยโอเคมันเป็นพัสดุกล่องใหญ่ แล้วก็พอได้ของมาก็ ไม่ต้องบวกเพิ่ม ไม่ต้องไป ไม่ต้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่บวกเพิ่ม ไม่ต้องไปหาซื้อให้มันครบร้อยห้าสิบอะค่ะ สรุปก็คือซื้อของใน TikTok ไม่ยากอย่างที่คิด ได้ของสมใจด้วยค่ะ ชอบมาก เอามาใส่ของ เอามาใส่พัสดุที่เราจะส่ง เพราะเราขายยาสีฟัน เป๊ะ